สวัสดีครับ สวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านครับ ครับเช้าของวันที่ สามสิบครับ ไป FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่อง มาติดตามตัวเลขแนวทางครับของเจแววครับ เจแววได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เมื่อวานนี้ก็ต้องขออภัยนะครับบ่ได้ลงคลิปฝากตอน FC คุณพ่อคุณแม่กัน เนื่องจาก อาการหนักครับเมื่อวานนี้ ช่วงหกโมงกว่าๆนะครับ ทางแอดวิไลนะครับได้ไปหาหมอนะครับคืนนี้ นะครับไปหาหมอโรงพยาบาลปวดหัวแห้งครับ FC ไปก็ หมอทั้งโรงพยาบาลก็ฉีดยาให้นะครับก็ อาการก็ถือว่าทุเลาขึ้นนะครับปวดหัวแห้งคือหัวสิแตกนี่นะครับ FC ก็ต้องขออภัยบ่ได้ลงคลิปเมื่อวานนี้นะครับ อ่ามื้อนี้เช้าวันที่สามสิบนะครับอาการกะดีขึ้นมาจักหน่อยนะครับก็เลย เอาตัวเลขแนวทางครับเจแววครับ หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก อ่ามาฝากมาตอน FC ตะเช้ากันเลยนะครับ อ่าเอามาเบิ่งน้ำกันนะครับเบิ่งตัวเลขแนวทางน้ำกันของเจแววนะครับ ว่าสิมีตัวใด มาฝากมาตอนกัน หาคุณพ่อคุณแม่ครับมักชอบเขามาเบิ่งมาชมฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ อ่าสุ่มเสียงก็อาจจะบ่ทันได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่าครับเขามาเบิ่งน้ำกันครับ ตัวเลขแนวทางครับของเจแวว หนึ่งพฤศจิกายนครับสิมีตัวใดแน่นะครับอ่า อ่าถ่ายทำกันแบบสดๆเดี๋ยวเขียนให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกัน อ่าครับ อ่ามาเบิ่งน้ำกันนะครับ กินข้าวยังบ่แซ่บเลยนะครับ FC ครับแต่ก็อยาก เอาแนวทางมาฝากมาตอน FC กันนะครับ เจเวลครับ หนึ่งพยครับ พอสบายยกขั้วเลยนะครับ FC อ่าบ่ว่าจะเป็นน้องออสการ์น้องผู้ผานะครับ แทบไข่เบิดเฮียนแต่ว่าน้องออสการ์กับน้องผู้ผานั้นอ่าอาการดีขึ้นแล้วนะครับ เจแววครับ แล้วก็มื้อนี้นะครับช่วงบ่ายๆเดี๋ยว ทางแอดวิไลสิไปติดตามของปูหาเก้าซีมาฝากกัน อ่าชุดสรุปล่างนะครับชุดสรุปบนบน อ่าเฮาได้ปล่อยคลิปไปแล้วนะครับสำหรับชุดสรุปบน อ่าช่วงบ่ายๆนะครับสิไปเอา ชุดสรุปล่าง ครับมาฝากมาตอนกัน อ่าวิ่งนะครับ วิ่ง เก้า กับแปด นะครับ สี่ตัวมาสองตัวครับ ตัวเลขถูกอกโดนใจนะครับกับพิจารณาได้นะครับ แนวทางของเจแววเป็นบนล่างเด้อครับ FC นะครับเป็นบนล่างนะครับ อ่าครับสี่ตัว มาสองตัวสิมีตัวใดแน่นะครับอ่าครับมี หนึ่งครับ มีหกครับ มีเก้าครับ มีแปด อ่าเดี๋ยวจังแคปหน้าจอไปนำนะครับ FC ครับ ประกบคู่ครับประกบคู่ หกเก้าครับ หกแปด เก้าหนึ่ง เก้าแปด เอาครับนี่เป็นตัวเลขครับของเจแววนะครับ เอามาฝากมาตอนกัน วันนี้ก็เป็นเสาร์วันที่สามสิบแล้วนะครับเอาตัวเลขถูกอกโดนใจนะครับ อ่าชัดเจนมาแล้วครับอ่าเดี๋ยวเด้อครับปรับมุมกล้องให้ ครับมีแค่นี้นะครับ อ่า ตัวเลขแนวทางของเจแววมีแค่นี้นะครับ อ่าวิ่งอ่าเดี๋ยวลืมนะครับ FC เขียนบนล่างก่อน แนวทางเป็นบนล่างนะครับ FC
ข้าวนึงมันสิหวาน
แนวทางเป็นบนล่างเลยนะครับ แนวทางเป็นบนล่างเด้อครับ FC อ่ะ เบิ่งสคริปต์ให้ดีนะครับ แนวทางเป็นบนล่าง เอาครับวิ่งเก้ากับแปดนะครับ FC วิ่งไปที่เก้ากับแปด แล้วแนวทางตัวเลขครับสี่ตัวมาสองตัวแน่นอนนะครับ มีครับหนึ่ง หกเก้าแปดครับหนึ่งหกเก้าแปด แล้วก็ประกบคู่ครับได้สี่สุดนะครับ หกเก้าหกแปดเก้าหนึ่งเก้าแปด แนวทางเป็นบนล่างนะครับ มักชอบนะครับ แคปหน้าจอพิจารณาฝากตอนกัน หรือว่ามักชอบเลขวิ่งของเพื่อนนะครับ FC มีตัวเลขมัก ตัวเลขชอบอยู่แล้วนะครับ สามารถเอาเลขวิ่งของเจเวลนะครับ ไปประกบคู่เองได้เลยนะครับ วิ่งเก้ากับแปดนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับเสลดติดข้อนะครับ <coughs> ขออภัย นะครับ เอามาฝากมาตอนกันช่วงเช้าๆกันเลยครับของวันที่ สามสิบ นะครับ ช่วงบ่ายๆเดี๋ยว ทางแอดวิไลสิไปติดตามปู ห้าเก้าสี่ แล้วก็ปู สี่สิบ โค้งสุดท้าย มาฝากมาตอนกันช่วงบ่ายๆมื้อนี้นะครับ ช่วงเช้าเดี๋ยวแอดวิไลนะครับก็สิ ไปส่งบ่าวกุ้งนะครับบ่าวกุ้งไปทำงานอยู่ทั้งเมืองอุดรก็สิไปส่งบ่าวกุ้งจัก ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวก็สิ กลับมาช่วงบ่ายๆไปเอาโค้งสุดท้ายปูห้าเก้าสี่แล้วก็ปูสี่สิบนะครับ มาฝากมาตอดกัน ช่วงเช้าๆเฮามาเบิ่งตัวเลขแนวทางของเจเวลไปซะก่อน นะครับ มักชอบกะจังตามบ่มักกะปล่อยผ่านนะครับ ก็ถือว่างามอยู่นะครับ แนวทางตัวเลขของเจเวลนะครับ โดยเฉพาะสี่ตัวมาสองตัวนี่ครับ นะแอดวิไลก็คิดว่ามาอีหลีแน่นอนแท้นะครับ เพราะว่าเบิ่งแล้วแนวทางตัวเลขของเพิ่นก็งามอยู่นะครับ อ่าสุดท้ายนี้นะครับให้ FC ทางช่องครับอยู่ดีมีแห้งครับ อ่าโศกๆมันๆกัน ไว้โอกาสหน้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ